โรงเรียนอนุบาลดรุณนิมิตเชียงใหม่นำคณะครูผู้ปกครองและนักเรียนร่วมกันหล่อเตียนพรรษาไปถวายวัด เนื่องในเทศกาลวันเข้าพรรษา และยังเป็นการปลูกฝังให้เด็กละอ่อนได้สืบสานประเพณี สืบสานพระพุทธศาสนา นายธวัชบุญประเสริฐผู้จัดการโรงเรียนอนุบาลดรุณนิมิตอำเภอเมืองเชียงใหม่ ได้จัดกิจกรรมเพื่อร่วมกันสืบสานประเพณี และเป็นการปลูกฝังให้กับละอ่อนเยาวชนมีจิตสำนึกตามวิถีพุทธศาสนาให้กับละอ่อนเยาวชนนะครับ โดยเฉพาะในช่วงของเทศกาลเข้าพรรษาที่จะมาแผ่วนี้ ได้มีการนิมนต์พระสงฆ์จากวัดบ้านปิง และวัดลอยเคราะห์จังหวัดเชียงใหม่จำนวน ห้า ตนเข้าร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์หล่อเตียนเข้าพรรษา โดยได้มีการนำแผ่นขี้ผึ้งต้ม หล่อหลอมละลายนำมาหล่อเตียนต้นพรรษาขนาดความสูงกว่า หนึ่ง เมตร โดยมีคณะครูผู้ปกครองและนักเรียนชั้นอนุบาลนำแผ่นขี้ผึ้งต้มเนี่ยนะครับมาหล่อรวมเนาะเป็นการร่วมกันหล่อเตียนพรรษา พระสงฆ์ก็ได้เจริญชัยมงคลคาถากันตยนางพันนีบุญประเสริฐผู้รับใบอนุญาตและผู้อำนวยการโรงเรียนได้ถวายภัตตาหารคณะสงฆ์นะครับ หลังนั้นได้ร่วมกันถวายจตุปัจจัย พระสงฆ์ก็ได้ให้พร เล็กละอ่อนคู่คนก็ได้ร่วมกันนั่งสมาธิ ร่วมกันกล่าวคำแผ่เมตตา พระสงฆ์ได้ประพรมน้ำพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคล สำหรับเตียนเข้าพรรษาที่หล่อในวันนี้ก็จะนำไปถวายให้กับวัดลอยเคราะห์ในช่วงของเทศกาลเข้าพรรษา เพื่อจะให้พระสงฆ์ใจตามทำวัดเย็นตลอดช่วงของเทศกาลเข้าพรรษา ซึ่งปีนี้จะเข้าพรรษานะครับท่านผู้ชมในวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ครับ